ขอต้อนรับเข้าสู่ YUICHANNEL นะคะก็วันนี้จะมากินเบียร์ครับผม มาลองเบียร์ตัวใหม่ที่ยุ้ยเพิ่งไปเห็นในเซเว่นก็คือตัวนี้เลยครับ Hoegaarden botanic ไอตัว Hoegaarden เนี่ยเป็น wheat beer นะ มันก็จะทำมาจากข้าวสาลี อือหือมีความเป็น herb อะสมุนไพรครับผม นี่ไง wheat beer สีมันจะเป็นแบบนี้เลย นี่ มันจะเป็นแบบเป็น feel แบบนี้เลยใสๆอย่างนี้เลยครับ อืมมัน herb อะมัน herb แบบเปรี้ยวมี sour อืมกินง่ายครับผม มันสดชื่นมากๆเลยนะครับ มันทำให้เรารู้สึกอยากกินอีกอะ่ะ มัน refresh กลิ่นมันค่อนข้างไปในทางโทนเปรี้ยวๆ อืม body มันจะบางๆเลย มันจะบางมาก ไม่มีรสชาติขม กินเข้าไปคำแรกเนี่ย ขมน้อยมาก โอ้โห นี่ถ้าเป็นผู้หญิงกินกินง่ายสบายมากเลย ชิลทั้งคืน ชัวร์ มันเป็นเหมือนเราไปกินโมจิโต้เลยนะ โมจิโต้แต่ว่าไม่มีกลิ่นเหล้าอ่ะ เออ ซึ่งก่อนที่เราจะกินอ่ะยุ้ยอดไม่ได้ไง ยุ้ยเป็นคนที่ชอบแบบศึกษาพอประมาณก่อนแล้วเราค่อยมาชิมจริงๆอะเนาะเขาจะมีส่วนผสมของตะไคร้กับเปลือกมะนาว ก็เลย อ๋อ รู้แล้วว่าทำไมมันถึงมีกลิ่นแบบนี้ รสชาติแบบนี้ อ๋อปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ย สองจุดห้า เอง โอ้โห เบามากเลย สองกระป๋องเท่ากับหนึ่งกระป๋องบ้านเราอะ <laughs> มาตรฐานบ้านเราก็จะห้า หก เจ็ด สี่จุดห้า อะไรแบบเนี้ยนะคะ เป็นเบียร์ที่กินง่ายครับ เข้าถึงง่ายนะ ในส่วนตัวยุ้ยเองนะ เข้าถึงง่ายมาก เดี๋ยวลองกินจากปากกระป๋องเลยดีกว่าว่ามันจะแบบลิ้นเราได้สัมผัสจากโดยตรงอะมันจะเป็นไงนะคะ เออยุ้ยชอบว่ะ อันนี้ชอบ รู้สึกว่ามันจะ import มาจากเกาหลีด้วยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับร้อยเท่าไหร่แล้วร้อยยี่สิบร้อยประมาณนี้แหละ นี่แหละยุ้ยจำไม่ได้ละยุ้ยว่าที่เขาเอาตัวนี้มานะ เป็นเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนไง อ่าพอหน้าร้อนปุ๊บคนหาอะไรเย็นๆกิน เขาก็เลยพาตัวนี้เข้ามานะ เพื่อที่จะได้แบบมัน refresh อ่ะ มันมันสดชื่น มันกินแล้วมันแบบคลายร้อนนะครับ แก้ร้อนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะขายดีมากๆเลยนะ โอเค ความชอบส่วนตัวยุ้ยเลยนะ เอามวลรวมเลยนะ ไม่ต้องแยกว่ารสชาติกลิ่นเอ่อราคา ยี่ห้อ ไม่ต้องแบบจำแนกอะไร คือรวมๆเลยแล้วกัน ถ้าเต็มสิบยุ้ยให้แปดจุดห้าเลย อ่า ยุ้ยยังไม่มีเบียร์ตัวที่ยุ้ยชอบที่สุดนะ เพราะว่ายุ้ยกินแต่ลาเกอร์ไง ลาเกอร์มันก็จะเป็นพวกสิงห์ พวกช้าง พวกไฮเนเก้น เบียร์ลีโออะไรพวกนี้ พวกนี้เป็นลาเกอร์หมดเลย ทั่วไปเลย แต่ถ้าคราฟต์เบียร์ที่มันแบบผลิตเอง ยุ้ยยังแทบไม่เคยกินเลยเบียร์ต่างประเทศอะเพราะว่ากฎหมายบ้านเรามันแรงอะมันยึดเจ้าเดียวเจ้าหลัก กฎหมายอะมันบีบให้เบียร์อื่นชนิดอื่นๆ ไม่สามารถเข้ามาในตลาดได้เลยนะคะ ไม่รู้สิยุ้ยคิดว่ามันก็ไม่น่าเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราก็เป็นผู้บริโภคที่มีสิทธิ์ที่จะเลือกกินได้แบบเยอะๆอะต่างประเทศนี่เขามีเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านยี่ห้อเลยนะ เออทำไมเรามาถึงเราได้กินอยู่แค่สี่ยี่ห้อก็นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ